ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะคะ วันนี้เราอยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีกัน ซึ่งเราก็ได้ location พิเศษของร้านกาแฟในตลาดมานะคะ เราก็จะไปลองชิมกัน ไปค่ะ
โอเคครับอันนี้เป็นลาเต้นะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันแต่แบบดูจากหน้าตาแล้วน่าจะดีมากๆเฮ้ยดีมากคือแบบ พี่เขาตีฟองนมแบบโคตรดีอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับว่าแบบแบบมันยังแบบเป็นความครีมมี่ของนมที่ระหว่างนมกับกาแฟอย่างแบบยังแบบอร่อยแล้วก็ตัวกาแฟเองก็ดีมากๆเลยเดี๋ยวซูมให้ดู
ค่ะพิกาโลของเราก็มาแล้วนะคะ เป็นรูปน้องหมีน่ารัก แล้วก็มีเค้กมะตูม เนื้อมะตูมแน่นมาก หอม อืม ดี ดีค่ะ
เค้กเค้ก เค้กเค้ก
เค้ก อืม เนื้อมะตูม อืม มะตูมไม่หวานเกิน ดี ค่ะ ก็นี่นะคะ ได้กาแฟมาทั้งหมด สี่ แก้วนะคะ ร้าน Cosmic Cafe ค่ะ อยู่ในโซนตลาดเก่าเพชรบุรี แนะนำนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้ จริงๆมี สอง สาขานะคะ อีกสาขาหนึ่งอยู่ใกล้ๆรถราง อย่าลืมแวะมานะคะ ดีค่ะ